สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆจอห์นไรเดอร์ครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เอ่ออยู่ที่ไหนวะ อยู่คลองเตยอีกแล้วจำที่ไม่ได้ อยู่คลองเตยครับหลังโลตัสนะครับ อยู่ที่ร้านที่ชื่อว่ามาโนชทำเบาะนะครับ เพราะว่าวันนี้เอาเรื่องของเบาะมา ทำที่นี่อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องของการที่เราใช้รถแล้วรู้สึกว่ารถมันสูงเกินไปหลายๆคนจะแนะนำว่าให้ ซื้อเป็นเบาะแต่งเบาะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีขายนะ แต่ว่าราคาแม่งแพงมากนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเอามาทั้งหมดด้วยกันสามคันนะครับในการที่จะปาดเบาะให้มันดูดีมากขึ้นแล้วก็ให้มันนิ่มมากขึ้นนะครับ โดยพระเอกวันนี้เนี่ยก็จะมี FJ-09 หนึ่งคัน มี Versys พันอีกหนึ่งคัน และรถเพิ่งออกมาใหม่วิ่งประมาณสามร้อยโลก็คือ BMW GSA นะครับราคาล้านกว่าบาทอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการทำเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยเราไปซื้อเบาะแต่งราคาแม่งเวอร์แบบแพงมาก แต่ถ้าเกิดว่ามีตังก็ทำไปเถอะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเบาะแต่งเนี่ยราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทสำหรับ GSA นะครับ แล้วก็อย่าง FJ-09 เบาะแต่งจากเมืองนอกราคาประมาณ หมื่นแปดพัน ซึ่งผมว่ามันเกินไป วันนี้ก็เลยจะเอาเรื่องของการทำเบาะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แล้วก็ทักทายเพื่อนๆทุกคนที่ตื่นแต่เช้า แล้วก็รับชมอยู่ขนาดนี้ด้วย ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ นี่คือ รถที่ทำอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วนอีกอีกหนึ่งคันนะครับ รออยู่นะครับสำหรับเอ่อ Versys พันนะฮะ ก็เป็นกลุ่มแก๊งกะโหลกกะลาไรเดอร์ทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ส่วนนี่คือ เอฟ เจ ผมนะครับ ตอนนี้ก็เอาเบาะมาถอดเรียบร้อยแล้ว และคันนี้ครับอย่างที่บอกครับว่าเป็น GSA นะครับ GSA คันนี้ราคาล้านกว่าบาทนะฮะตอนนี้ ซึ่งสูงมากนะครับ เป็นรถที่สูงมาก แล้วก็เจ้าของค่อนข้างที่จะเป็นตัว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 สั้นนะครับ แต่ว่าทะลึ่งอยากขี่ GSA ก็เลยจะต้องเอามาทำเบาะกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ สวัสดีนะครับ ผมไม่ใช่แมนนะครับ ผมจอนนะครับ ดูผิดเพจแล้วนะฮะตอนนี้ นี่ฮะ นี่ครับ มาดูกันครับ นี่คือเบาะของ GSA นะครับ ที่ ได้มีการทำแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วของเดิมสูงมากนะครับ สูงมากๆ นี่คือคนทำนะครับ
ครับ
คนทำสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้าง ให้ให้ความรู้เพื่อนๆหน่อยได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของเบาะ
<laughs> คือ มันคือตอนนี้พี่พี่เขาตัวตัว อาจจะขาไม่ถึงนะครับ
ขาไม่ถึง
ใช่ก็เลยต้องเอาลงเยอะหน่อย
เอาลงเยอะหน่อย
ใช่แล้วเพื่อจะให้มันแข็งแข็งขึ้นด้วยครับ
อ่าฮะ
บางทีมัน
ซึ่งการเอาลงก็คือเราก็ใช้การเจียปาดทิ้งมันไป
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็อัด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 กาวให้มันแน่น
แล้ว อัดกาวให้มันแน่น
ใช่ให้ข้างในมันแน่นหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่ขยับครับ
ไม่ขยับเลยอะครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม แล้วอย่างอันหลังเนี่ยอย่างอันหลังเนี่ยพี่เห็นว่ามีการตัดวงตัดเว้าอย่างเงี้ยมันคือยังไง
แล้วก็แล้วก็จะมันแข็งขึ้นมา ก็คือให้มันได้เหลี่ยม ตามตามลายผ้าด้วยครับ แล้วก็ทรงรถอะไรพวกนี้ครับก็คือเหลี่ยมบางทีของเดิมมันอาจจะ
อ๋อ
มนๆแล้วก็แต่งให้มันเป็นเหลี่ยมให้มันดูสวยหน่อยครับ
ให้ ให้มันเป็นเหลี่ยมให้มันสวยมากกว่าเดิม
ใช่ใช่ครับแต่ว่าไม่ไม่เจ็บนะครับ
อ่าฮะ
ก็คือมันเป็นเหลี่ยมมันก็จะนิ่มนิ่ม
ยังจะนิ่มเหมือนเดิม
ใช่ครับให้มันให้หน้ากว้างมันใหญ่หน่อย
อย่างตอนนี้เนี่ย GSA คันนี้เนี่ยลดลงไปกี่นิ้วแล้ว
ประมาณสองสองนิ้วสามนิ้วเลยครับ
สองสามนิ้วเลยเหรอโอ้โห
ใช่ใช่ครับของเดิมประมาณนี้
เดี๋ยวของเดิมประมาณไหนชี้ให้ดูนิดนึงได้ไหม
อันนี้
โอ้โห
ประมาณนี้
โอ้ ลงไปไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ จุดเดิมของเขาอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ณขณะนี้เราเอาออกบางออกมาเหลือประมาณนี้แล้วที่สำคัญคือทรงสวยด้วยซึ่งบอกเลยว่านี่คือทรงเหมือนกับของที่มันราคาแพงๆอ่ะ ใช่ไหมเออ สองหมื่นกว่าบาทวันนี้ไม่ต้องเสียครับ
เดี๋ยวต้อง
เสียไม่กี่ตังค์
ลองนั่งดูก่อนได้ครับเดี๋ยวลองให้พี่เขานั่ง
ให้เขาลองดูใช่ไหมอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าป่ะ
ใช่
อันนี้เป็นงานงานที่ยังเป็นงานยังไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆแต่เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันเป็นทางเลือกอีกแนวทางหนึ่งที่คนอาจจะ ขาสั้นนะครับแล้วก็ไม่ถึงกลัวล้ม ร้านอยู่แถวไหนอยู่หลังโลตัสพระรามสี่ครับชื่อร้านมาโนดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างที่บอกครับเรามีตังเราเก็บตังค์ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่บ้าแบรนด์
ครับ
มาเดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าวเจ้าของรถไปไหนแล้วอ่ะ เจ้าของรถอยู่ไหนเจ้าของรถมานั่งไงนี่ นี่นะครับเจ้าของรถเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวถามก่อนเจ้าของรถครับ สูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ถึงเหรอ
ถึง
ไม่ถึง
วัดแล้ว
วัดแล้วเหรอ ถึงตรงไหนวะไม่ถึงเหรอ
วัด วัดตอนเกณฑ์ทหารน่ะ
วัดตอนกินอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๋สูงเท่าไหร่
ร้อยร้อยแปดสิบครับ
ตีนแหน่ เอาละครับ
ร้อยจริง ดีขึ้นไหม
นี่ครับ
ดีครับ
ดีขึ้นไหม
ดี
เดี๋ยวผมขอลองนั่ง
ดีขึ้นไหม
ดีครับดีเยอะเลย
ดีเยอะเลยคือตอนนี้ขาซ้ายขวาเนี่ยถือว่าเกือบถึงแล้วนะครับซึ่งจริงๆตอนแรกมันไม่ถึงนะครับมันเขย่งแบบเขย่งเลยอย่างนั้นเลยใช่ไหม
นี่อันนี้ทีแรกครับครั้งแรก
นี่คือครั้งแรกนะครับครั้งสองคือยังไง ลงไปกี่นิ้ว
โอ้ยเต็มเต็มฝ่าเขาเรียกอะไร
เยอะ เต็มฝ่าเท้าขึ้น
เกือบเต็มเกือบเต็มฝ่าเท้า
เกือบเต็ม
อ่า
แล้วทีนี้มาถามต่อเรื่องของเบาะไอ้ที่ปาดมาตอนนี้เนี่ยที่กำลังกุมไข่อยู่เนี่ยเจ็บป่ะ
ไม่เจ็บแล้วครับ
ยังนิ่มเหมือนเดิมไหม
อ่ากำลังดีครับ
กำลังดี ลองขยับดูดิลองขยับดูหน่อย
กระชับก้น
กระชับก้น
เข้ารูป ครับ เข้ารูป
ด้านหลังประมาณนี้พอแล้วนะเพราะ
ด้านหลังพอไหม
พอครับพอครับ
ว่าเดี๋ยวลงเยอะจะจะ
ข้างหลังต้องหนานิดนึง
อาจจะมีกล่องอาจจะมี
เอางี้เอางี้เอ
คนซ้อนน้ำหนักเยอะ
กล่อง
เอเอไปนั่งนี่เอไปนั่งดูเดี๋ยวลองดูครับว่าเราปาดให้มันเข้ารูปเข้าทรงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่รถราคา
ขึ้นไปเลยพี่เอ๋ขึ้นเลย
ราคาเป็นล้านนะครับเบาะแต่งไม่ซื้อครับเราใช้แบบไทยๆนี่แหละ
ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก๊กไหว เออ
อ่า
โอ้ที่รักอย่า
<laughs>
ที่รักจะทำอย่างนี้ไม่ดี
เออ สวยงามเลยครับ
โอ้กำลังเลยเนี่ย น้ำหนักเท่ากับแบบ
นี่คือเท่ากับว่า
น้ำหนักเบากว่าเมียผมอีก
เท่ากับว่าเอ่อมีมีคนนั่งแล้วโหลดแล้ว
ล็อกเลย
ยังไม่รวมเป้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือขาถึงแล้วนะครับ อ่า โอเค
เลยโอ้สวยเลย
นี่คือ GSA รถที่ต้องบอกว่าหนักมากและสูงมากอีกคันหนึ่งนะครับ ถังน้ำมัน สามสิบ ลิตรนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้เจ้าของคงจะ happy แล้วว่าขาถึงแล้ว
ลงนะ ลงได้
ลงได้แล้ว ดีใจด้วยนะจ๊ะ
โอ้ ไม่ห่วงเรื่องล้มแล้ว
<laughs> ไม่ห่วงเรื่องล้มแล้ว ดีกว่าเดิมไหมอ่ะพี่นิด
ดีครับ
ดีกว่าเดิมนะ สังเกตดูนะครับว่าเบาะก็ยังคงมีความสวยงามของรูปทรงอยู่นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าช่างจะเข้าใจในเรื่องของแบบหรือเปล่า
เข้าลูกเข้าลูก
จริง ๆ แล้วผมว่ามันสวยกว่าเดิมนะเพราะว่ามันดูความคมของของเหลี่ยม
สวย กว่า
ของของทรงเนี่ยมันดูดีนะฮะ ที่สำคัญก็คือว่า
ไม่งั้นผมต้องไปเสียสี่หมื่นนะครับ
สี่หมื่นเลยเหรอ
ก็ลูกหน้าสองหมื่นหนึ่งห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งห้าร้อย
ครับ
ลูกหลังอะไร
ลูกหลังอีกหมื่นเก้า
หมื่นเก้ารวมเบ็ดเสร็จคือสี่หมื่น
ห้าหมื่น
ห้าสี่หมื่นกว่าบาท
ครับ
เบาะแต่ง GSA ครับ สี่หมื่นกว่าบาทวันนี้หมดเข้าไปไม่กี่ตังค์นะครับ ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะจัดทรงได้อย่างเช่นขาเนี่ย
ใช่เพราะว่าสี่สี่หมื่นมันไม่เข้าลูก
สี่หมื่นมันไม่เข้าลูก
มันมันมันไม่อย่างนี้ไงแต่อย่างเงี้ยมันแต่งได้
มันไม่อย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นของไซส์ฝรั่งไง
ใช่
แล้วอย่างนี้เป็นไงบ้าง
โอเคครับสวย
สวย
ถูกใจ
ดีนะ
แนะนำร้านนี้เลยพี่จอนพามาครับขอบคุณ
<laughs> ที่สำคัญคือ
ต้องขอบคุณพี่จอนเลยเนี่ย
ที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออผ้าเดิม
เพราะว่า
จี เอส มันเก็บไว้บ้านดีกว่า
น้อยใจ จี เอส ครับไม่ทำสีดำมาขายให้ผม
สังเกตดูว่าคันนี้นะครับ จี เอส ที่เคยเป็นสีดำบอลนะครับ ตอนนี้เป็นสีดำหมดแล้ว
ไม่เหมือนใครแล้วครับ
ผ่านฝีมือของ บี บี เอ็ม Racing แล้วก็ขดุน Powder Coat นะครับ
เดี๋ยววันนี้จะไปจัดจัดสีดำต่อ
ถัง ถังนี่ก็จะเป็นถังที่ใช้สติกเกอร์ wrap นะฮะเป็นดำขนแมว
ดำแมว
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยปกติเป็นสีบอลก็เปลี่ยนเป็นสีที่ที่เราใช้การทำ powder coat สีดำนะครับ มาลงแทน คือการนี้คันนี้กลายเป็น super black ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับสำหรับคันอื่นนะครับ
เก่ง
ที่วันนี้เพื่อนๆก็เจอปัญหาก็คือคันนู่น Versys พันนู่นนะครับ เจ้าของรถคือคนนี้ครับ คุณเอ๋ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเอ๋ปัญหาของ Versys พันที่คุณเจอคืออะไรครับ
ขี่นานๆแล้วมันเมื่อยตุ้มครับ
ขี่นานๆแล้วมันเมื่อยตุ้ม
ถ้าเมื่อยสองตุ้มเนี่ยครับ
แล้ววันนี้คิดว่าจะแก้ไขอย่างไร
ก็เดี๋ยวรอให้เอ่อผู้ชำนาญการนะครับ เดี๋ยวเขาช่วยพิจารณาให้ว่าเอออาจจะเบาะลงหรือว่าจะอาจจะขยายตั้งทรงใหม่
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ผู้ชำนาญการเขาบอกดีกว่า เมื่อกี้นี้
ให้เสริมขึ้นเลย
เมื่อกี้นี้ Versys เขาบอกว่า
ลูกก็จะติด
มันอาจจะเมื่อยตุ้ม ทีนี้เนี่ยเรา
ว่าจะลองดูก่อนแล้วค่อยมาเสริม ครับ
เราจะแก้ไขยังไงดี Versys ไม่ใช่คันนี้นะ คันนู้นนะ
อ๋อ
คันคันนู้นน่ะเขาบอกว่าเขานั่งแล้วมันเมื่อยเขาอยากจะเปลี่ยนฟองน้ำแล้วก็แก้ให้มันไม่เมื่อย
เดี๋ยวอัดอัดอัดหน้าใหม่ก็ได้ครับอัดอัดหน้าฟองน้ำใหม่
อัด อัดผ้าฟองน้ำใหม่
ใช่ครับอัดหน้าเกิดอาจจะใช้ของเดิมครึ่งหนึ่ง
ใช้ของเดิมครึ่งหนึ่ง
ใช่แล้วก็อัดให้มันอาจจะนิ่ม
มัน
แน่นแน่นแน่นขึ้นหน่อยครับ
คือตรงนี้มันมันมันชาพี่
ตรงนี้มันชานะ
แล้วมันชา
พี่ว่าไงครับ
ครับตรงตรงวางไข่เพื่อนๆก็คงจะเคยเจอนะฮะ
การผมตัวสูง
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวอาจจะทำให้กว้างกว้างขึ้นหน่อยก็ได้ให้มันแบน
ให้ ให้มันนั่งสบายขึ้น
แบนแบนตรงหน่อย
แล้วเดี๋ยวถามคันนี้ก่อนเจ้าของเขาโอเคยัง
เดี๋ยวลองดูก่อนพี่ โอเคครับ
แล้วคนทำนะว่ายังไงคันนี้
ครับผมว่าน่าจะตรงแต่ใช่ครับเพราะว่าผมกลัวท้ายคนซ้อนจะติด ติดเหล็ก
กลัวคนซ้อนจะติด
ตูดใหญ่
ตูดใหญ่ก็เลยจะทำอะไรเพิ่ม
ก็คือเสริมขึ้นหน่อยเสริมเสริมเสริมขึ้น
แต่แต่ผมว่าผมก็ใหญ่ผมว่าผมก็โอเคนะคือมันล็อกพอดีเลยอ่ะใช่มันล็อกมันล็อกเหมือนกับมันล็อกเลยนะ
ได้มันพอดีให้ อ๋อ แต่ไม่เป็นไรขนาดนี้แล้วถ้าพี่เอ๋พี่เอ๋นั่งไม่ติดนี่นะ
แต่จะไม่ เพราะว่าผมกับแฟนพี่ก็คงพอๆกันแล้วมั้ง
นั่งไปก่อน
เออ
ไม่แต่แต่โอเคแต่พี่โอเคโอเคเลย
โอเคแล้วใช่ไหม
ขนาดนี้ครับครับ
โอเคโอเค
เอาแบบนี้เลย
งั้นก็หุ้มผ้าเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวแต่งทรงคลุมผ้า เดี๋ยวเลือกผ้ากันหน่อยดีกว่าได้ไหมแนะนำแล้วกันให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยว่าการเลือกผ้าควรจะเป็นแบบไหน
ได้ครับ ได้ได้ เพราะว่าได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำเป็นเป็นสีดำอ๋อเขาหุ้ม
ตรงนี้จะทำสีดำก็คืออยากจะให้มันเป็นสีดำๆเมื่อกี้นี้
ครับให้เขาหุ้ม คือ ผ้าเดิม
พี่พี่ให้ไอเดียเขาอย่างนี้คือเอาตรงเนี้ยเป็นผ้า leather แล้วข้างๆเนี่ยหาเป็นสีดำที่มันเป็นดำเทา
ครับ ได้ อ๋อดำเทาได้แล้ว
ดำเทารับตัดไป
แล้วเดี๋ยวตัวนี้จะหุ้มหมด
ได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
อ่ะ
เป็นดำดำเทาดำดำด้านเลเดอร์
เอองั้นเดี๋ยวไปดูผ้ากันหน่อยผ้า
ทำไมเขา
leather ที่บอกก็อย่างนี้ครับเพื่อนๆ คือผ้า leather เนี่ยมันจะเป็นผ้าที่เป็นผ้าไม่มันนะครับผ้าออกจะเป็นแบบแนวดำๆด้านหน่อยนึงซึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามันจะดูดตูดครับทำให้เวลาขี่แล้วมันไม่ลื่น
อาจจะเป็น
เคยเจอไหมครับอารมณ์แบบว่าจะขี่แล้วขยับไปขยับมาจะหลุดตูดอ่ะ
เป็น
ขาหลุดนี่ฮะผ้าผ้า leather เป็นอย่างนี้ เป็นลักษณะนี้มันก็
กับฟาง
ผ้าที่เขาไปโดดนอนกันนะนะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้เลยนะฮะเราก็จะเปลี่ยนเป็นผ้าลักษณะนี้อันนี้คือผ้าที่รองตูดถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอา
ก็ด้านข้างก็เอาเป็น
จะเอาคุ้นข้างแบบไหนดี
เดี๋ยวให้พี่เขาเลือกก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องเขาดู คือที่นี่มีทั้งหนังแท้หนังเทียมมีหมด
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดู
คุ้นข้างก็จะลองเลือกเอาเองแล้วว่าจะให้คุ้นแบบไหนนะครับ อ่ะพี่นิดเดี๋ยวพี่นิดมาเลือกพี่ มาเลือกคุ้นข้างหน่อยพี่จะเอาแบบไหน ทีนี้ในระหว่างนี้เดี๋ยวไปไปดูของ Versys กับกับพี่แป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะเราไปดู Versys กัน บอกแล้วบอกแล้ว นี่ครับนี่คือของ Versys นะครับ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามันแข็งมาก
โอ้โครงโครงโครงมันลึกด้วยพี่
ยังไงนะ
ก็คือโครงโครงตัวนี้มันมันลึกมันลึกมาถึงนี่เลย ก็คืออาจจะอัดเนื้อฟองน้ำให้หนาหน่อย
โครงมัน โครงมันลึก
มันแข็งแข็งใช่ครับก็คือกดไปติดโครงเลยเนี่ยเลยนะ
อ๋อแล้วที่เขาบอกว่าเขาเขานั่งแล้วเขาเจ็บไข่
ใช่อัด ใส่ใส่ฟองน้ำให้มันนิ่ม น่าจะเป็นที่ตัวนี้แหละครับ
ที่ตรงนี้เลย
ใช่ครับมันบางอะ มันบางกว่าพลาสติกพลาสติกอะครับ
อ๋อ มันบางไป
มันไม่มีเนื้อฟองน้ำใช่
แล้วความสูงอ่ะ
อาจจะอัด ความสูงน่าจะได้นะเดี๋ยวเราให้เขา อาจจะอัดอัดอัดให้มันให้มันปูนๆหน่อยครับแล้วก็
ให้มันปูนๆหน่อย
อัดให้มันแอ่งไว้
แล้วก็เว้า
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าพูดลักษณะนั้นทรงนั้นน่ะ ตัวของผ้าเดิมไหวไหม
น่าจะได้อยู่ครับ
น่าจะดึงได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
อ่าโอเค อันนี้คือของ Versys พันครับเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นเรื่องของรถผมบ้างนะครับของผมก็จะเป็น FJ-09 ครับซึ่งเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเบาะมันบางมากเลย
ใช่
แล้วเวลานั่งคือเจ็บตูดมากเพราะว่ามันแข็ง
ครับ
อย่างนี้นะฮะ
นี่ทำเป็นทรง ทรงรับหลังครับทรงขึ้นมาแบบ ให้มัน
ให้
คล้ายๆคล้ายๆตัวเนี้ยครับ
คล้ายๆกับตัวนี้
คล้ายๆก็คือทำให้มันเป็นคล้ายๆแบบพิงหลัง
อ่าให้มันเป็นแอ่ง
ไม่หนาหน่อย
แล้วก็
ใช่ครับ
เสริมฟองน้ำให้มันนิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วฟองน้ำเดิมมันสามารถจะเปลี่ยนได้ด้วย อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นลักษณะไหนเราก็จะเอาฟองน้ำลักษณะนี้นะครับซึ่งมันจะนิ่มกว่าเดิมเยอะเลยนี่
ใช่แล้วก็อัด
อ่าประมาณนี้แล้วก็อัดเข้าไปแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนทรงแบบนี้ อ่าโอเค โอเคครับ คิดถึงนะครับจอนพักผ่อนบ้างนะพี่ชา <laughs> พี่ชายไม่ใช่พี่ชา อ่ะเดี๋ยวเวอร์ซิสถามเจ้าของก่อนความสูงมีปัญหาไหม
ความสูงไม่มีปัญหาครับ
ความสูงถึงได้
อาจจะเอาให้มันตอนนี้ตอนนี้มันคือมันมันบางมันบางมันติด
อ๋อ
ก็คือกดไปติดโครงอาจจะใส่ฟองน้ำให้มัน
อ๋อ คือคือถ้าเกิดถ้าเกิดใส่ใส่ฟองน้ำชุดนี้ขึ้นมาปุ๊บขากลับกลายเป็นขาผมกลางใช่ครับจะกลายเป็นขาไม่ถึง
จะกลายเป็นขาไม่ถึงจะกลางกลางถึง อาจจะเดี๋ยวลองแต่งแต่งช่วงนี้
ได้ครับแต่ถ้าตรงนี้ขึ้นมาได้อีกถ้าถ้าถ้าให้มันนุ่มหน่อยแล้วขึ้นมาอีกหน่อยได้ผมก็ไม่มีปัญหา
อาจจะแกะออกแต่ผมอาจจะ มีการเจียโครงอะครับก็คือเจียเจียเจียพวกพลาสติกข้างในอ่ะ
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหา
เจียโครงเพื่อให้มันใส่ฟองน้ำได้มากขึ้น
ใช่
แล้วก็แต่งทรงให้มากขึ้นคล้ายๆอารมณ์
ใช่
พี ซี เอ็กซ์ อ่ะ
ใช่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 ครับก็
จะอ่าประมาณนั้น
ไหวไหมไหวไหมเจ้าของ
คือแต่งโครง
สบายครับสบาย
เอาเอาให้นั่งสบายกว่าเดิมนะ
ถูกต้องครับ
จะได้ไปออกทริป สี่พัน โลได้นะ
จัดไปแปดพันโลครับ
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดูกันต่อไปสำหรับ Versys นะครับ เราจะลื้อเลยได้ไหม ลื้อ เดี๋ยวลื้อลื้อให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันว่าฟองน้ำเป็นยังไงนะครับเพราะว่า
แต่ข้างหลังโอเคข้างหลังข้างหลังนิ่ม
ข้างหลังนิ่มแล้ว อ่าเดี๋ยวลองดูครับ การลื้อจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราลื้อแบบใจเย็นๆนะครับแบบช่างนะครับตัวของเอ่อผ้าแล้วก็ตัวของ ฟองน้ำหรือว่าตัวของ ตัวชิ้นงานก็ไม่เสียนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้ ประสบการณ์นิดนึง เบาะแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับเบาะรถเล็กรถรถใหญ่ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นลักษณะของรถใหญ่นะครับแต่จริงๆพวกแนว เอ็น แม็กซ์ พี ซี เอ็กซ์แนวอะไรก็แล้วแต่ที่นี่ทำได้หมด
ครับ ได้หมดครับ
เลือกทรงได้ด้วย
ครับผม
อ่าตามนั้นนะ
แต่ใจจริงอยากให้ลูกค้าอยู่ด้วยเพราะจะได้ลองนั่งก่อนก่อนขึ้นป้ายอีกทีหนึ่งจะได้ชัวร์
เออ
จะได้ชัวร์กว่า
เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่แนะนำนะ
แต่อาจจะนานนิดนึงก็คือต้องใช้เวลาว่างอะครับว่างทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้อง บางทีแต่งแล้ว แล้วไม่ถูกใจลูกค้า
ควรจะต้องว่างเพราะ
ก็มี ใช่
ช่างผมแนะนำว่า
ครับ
คุณจะได้มานั่งด้วยตูดคุณเอง
ใช่
สูงต่ำเตี้ยล่ำ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันใช่ใช่
ไม่เหมือนกัน ถูกต้องครับขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำที่ดีแล้วมีข้อแนะนำไหมสำหรับเรื่องของรถสมัยใหม่ๆเนี่ยที่แบบว่าอยากจะปงอยากจะปาดอะไรอย่างเงี้ย
รถใหม่ๆ ทุกวันนี้ส่วนมากจะเป็นไม่ค่อยมีป่าที่จะเป็นส่วนมากจะเป็นขาไม่ถึงส่วนมากใช่เลยป่าและรถเดี๋ยวนี้
ขาไม่ถึง
ข้างในเขาทำเป็น U-box อะครับ
อ่าฮะ
มันก็เลยลงได้ไม่เยอะโค้งมันจะสูง แต่ฟองน้ำมีอยู่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยแข็งถูกไหม
ใช่ใช่ครับรถรถทุกวันนี้ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเป็นอย่างนั้นไปหมด
อืม อ่าฮะ
ก็คือมันจะ
ฉะนั้นนั่งแล้วรู้สึกว่าเจ็บตูดนะครับก็แนะนำนะครับว่าต้องมาลองปรึกษาดูเพราะว่าอย่างที่บอกอย่าง Versys คันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการปาดในเรื่องของตัวโครงพลาสติกออกเพื่อที่จะให้มันมีเนื้อที่ในการใส่ฟองน้ำมากที่สุด อ่าประมาณนี้ครับ ดูกันไปเรื่อย
แต่ของเดิมของเดิมฟองน้ำมันให้มันดีดีพอสมควรแต่บางทีอาจมันอาจจะไม่เข้าทรงกับกับผู้ขับขี่แต่ละคน
ๆอ่าฮะ อ่าถูกต้อง
ได้ได้พี่
อ้าว Versys บี เอ็ม คันละเป็นล้านๆเขายังมาปาดเบาะร้านรถ พี ซี เอ็กซ์ กันเลยดูดิ อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่เอ่อว่าคุณจะกล้าหรือเปล่าอันนี้แนะนำให้นะครับ
มันเป็นความพึงพอใจครับ
เออ
อาถามก่อนเมื่อกี้นี่บอกบอกว่าไปดูมาแล้วใช่ไหมเบาะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้ารูป
มัน
เป๊ะ
มันก็ยังไม่เข้ารูป
อ่า
คือใส่แล้วไม่สบาย
ก็ใช่ครับมันมันมันยังติดนู่นนิดนี่หน่อยอ่ะ
อ่าฮะ
ต้องต้องต้องวัดอย่างเงี้ยครับมันถึงจะ
ต้องวัดลักษณะนี้นะครับ
ใช่คือวัดวัดวัดนิดใส่วัดนิดรองวัดนิดรองเนี่ยครับ
อ่าฮะโอเค
เหมือนเหมือนกันเหมือนกางเกงเหมือนกางเกงยีนไปซื้อกับกางเกง่ตัดมันก็ไม่เหมือนกัน
อย่าอย่า ใช อย่าไปวัดค่าเงินวัดต้องวัดค่าความพึงพอใจ
อ่าฮะ ใครที่บอกว่าหาร้านไม่เจอง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าวิ่งออกมาเข้ามาซอยหลังโลตัสพระรามสี่นะครับเลี้ยวซ้ายมาทางร้านเจ๊จงอยู่ขวาแล้วก็ไล่มาอีกประมาณสักร้อยเมตรนะครับมองขวามือไว้ถ้ามาวันนี้คุณจะเจอรถทัวริงทั้งหมดสามคันจอดหน้าร้านเกะกะไปหมดเลยนะครับสังเกตได้ เอาทัวริงมาจอดร้านเด็กแว้นนะวันนี้ <laughs> ให้ดูกัน อย่างเมื่อกี้นี้ที่บอกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูต่อน้องๆทั้งหลายที่ปาดนี่ นี่ให้ดูกันต่อนี่พี่เขากำลังทำงานเลยนะครับ ก็ลักษณะนี้นี่ก็คือการปาดที่เป็นปกติทั่วๆไปนะฮะใช้เป็นลักษณะโครงฟองน้ำเดิมแล้วก็ปาด เอาจะเอาแบบทรงไหนเข้ารูปแบบไหนก็ว่ากันไป หรืออย่างที่ผมเคยทำก็อย่างของแกนฟิลโนนะครับผมปาดเป็นลักษณะนั้นเพราะว่าของเดิมมันนั่งแล้วเจ็บตูดมากก็เปลี่ยนเป็นลักษณะนี้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่คุณอยากจะให้มันเป็นครับหรือว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของรถของคุณนะครับเพราะมิฉะนั้นบางทีเราทำไปแล้วมันไม่เข้ากับรถนี่อายเขาตายเลยนะครับ นี่ก็ให้ดูว่ารูปแบบของเบาะมีเยอะ แล้วก็ที่บอกผ้าเลดเดอร์นะครับเป็นลักษณะนี้ฮะเมื่อใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้หมดเลย ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะหนึบมันจะหนืดเลยนะครับเวลาที่ขี่เข้าโค้งอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวหลุดเวลาโดดนงโดดนอนก็ไม่ต้องกลัวพลิกนะฮะเพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะหนึบมาก นี่ครับเดี๋ยวแกะจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอย่างที่ช่างผมเขาวิเคราะห์มันจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นี้ที่วิเคราะห์ไว้ก็คือว่าเบาะ Versys ที่มันแข็งเพราะเนื่องจากว่า
โครง โครงด้านในมัน
ฟองน้ำในอ่าจะเสร็จแล้วแป๊บหนึ่ง เป็นความรู้ครับร้านมาโน่พระรามสี่ครับสนใจก็มาดูกันได้ ส่วนเบอร์โทรผมไม่มีครับ
ครับ
<laughs> ผมมาผมไม่เคยโทรเลยครับผมมาดุยๆถามใน Facebook เลยครับ จะเสร็จแล้วแป๊บหนึ่ง ช่างคล่องมากใช่ครับเพราะว่าช่างทำวันหนึ่งอย่างต่ำๆต้องมีประมาณสี่สิบอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ประมาณ
จริงด้วยครับมองเห็นชัดเจนเอ๋เอ๋ไปนู่นแล้วเจ้าของรถ นี่ไง บาง แล้วก็ เนื้อของตรงนี้ก็บางแค่นี้เองเห็นไหม นี่รถราคาหกแสนสามนะครับ
ครับ
เอามาปาดเบาะแบบไม่ซีเรียสเลย อยู่ที่ว่าเรากล้าหรือเปล่าเท่านั้นเอง จริงๆไม่ต้องเป็นรถราคา หกเจ็ดแสนครับเพื่อนๆครับคันละ สองสามหมื่นที่นี่ก็รับนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมพามาแล้วเอาแต่ร้านแพงๆไม่ใช่นะ
ครับ
ร้านนี้ที่มาทำเพราะว่าราคาย่อมเยาครับแล้วก็เร็วแล้วก็ช่างเข้าใจในเรื่องของรูปแบบ ปกติเปิดกี่โมงนะ
เปิดเก้าโมงครับผม
เปิดเก้าโมง
ปิดหกโมงปิดหกโมงเย็นครับ
ปิดหกโมงเย็น แล้ว
บางวันอ่าปิดวันอาทิตย์ครับหยุดวันอาทิตย์
ปิดวันไหน หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับโอเค
ใช่ครับ
คือบางมากอ่ะฟองน้ำ
ใช่วันนั้นนึกอะไร
เอ๋ เอ๋มานี่มานี่ เดี๋ยวให้เจ้าของรถดูหน่อยว่ามันบางขนาดไหนนะครับรถทัวริงจริงๆแล้วไม่น่าจะให้บางขนาดนี้
บาง
เอ๋มาดูบางขนาดไหนดู
อาจจะอาจจะเว้าช่วงนี้ออกหน่อย
โอ้โหมันบางหน่อย
บางมากอ่ะ
อ่าใช่ใช่ตรง
บาง
คือเหมือนกับหนาแต่จริงๆมันบางมากเลยเนี่ย
น้ำมีหน่อย ใช่ใช่
มันถึงแข็งไงอ่ะลองจับดูดิจับดู
บางบาง
บางเกินไหม
บาง
เดี๋ยวช่างจะแก้ไขยังไงครับ
ก็คือ อาจจะมีการย่นย่นโครงหน่อยครับย่นด้านนี้ อาจจะคือ
ย่นโครง
มันนุ่ม
มาละศัพท์คำว่าย่นย่นโครงคืออะไรครับ
อาจจะอัด ก็คืออัดความร้อนแล้วก็ดันลงหน่อยแต่อาจจะเยอะเยอะไม่ได้ครับอาจจะติดติดที่โครงรถ
อ่าฮะ
อาจจะแต่งแล้วย่นช่วงนี้ลงก็คือช่วงที่มัน
อ๋อ
เหลี่ยมๆพวกนี้ครับเนี่ยอาจจะทำให้เราเจ็บได้ช่วงนี้ครับ
คือเก็บเหลี่ยมมันออก
อ่า ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะให้มีเนื้อที่ในการเสริมฟองน้ำให้มันนิ่มมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับบางทีเราจะได้รับน้ำหนักช่วงนี้จะรับน้ำหนักเวลา
อ๋อ
เนี่ยช่วงเนี้ย
คือเรากำลังบอกว่าจริงๆเจียทั้งทีได้แต่ว่าต้องห่วงในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็เรื่องของการรับน้ำหนักด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างอันนี้เนี่ยดูจากการวิเคราะห์แล้ว น่าจะเจียได้ประมาณไหน
เกียร์อาจจะได้ได้หน่อยแต่เป่าเอาดีกว่าครับอาจจะเอา
ใช้เป่า
อาไดร้อนย่นเอาเพราะถ้าเกียร์มันจะหัก
อ๋อ
อ๋อ มันจะบางเกินมันจะทะลุหัก
เป่าให้มันลงไปหน่อย
อ่าใช่ครับ
ใช้ไดร้อนเป่าอะครับ
ใช้ไดร้อน เป่าย่นเข้าไป
โอ้เจ๋งว่ะ
โครงสร้างโครง
ความรู้ใหม่
โครงโครงสร้างเบาะไม่เสียด้วย
<laughs> เออเออเอออ่าอ่าตามนั้นละกัน
แต่ว่าอาจจะ จะช้าหน่อยเพราะมันต้องต้องวัดที่ตัวรถด้วยครับอาจอาจจะติด
อ่า
ติดตามโครงรถถังน้ำมันอะไรพวกเนี้ย
อืม
ต้องไล่ดู
ใช่
แต่ช่วงช่วงเนี้ยมันจะมีช่วงหักเยอะเพราะว่ามันมีฟองน้ำหนาอยู่ประมาณเท่านี้
ใช่
มันหลุดหลุนอยู่
ของน้ำไม่เยอะเลย
ฟองน้ำบางมากอ่ะ คือตอนแรกนึกว่า Versys จะแบบว่านั่งแล้วนิ่ง
ไอ้พี่ก็เคยทำมาแล้วรอบหนึ่งเหรอเนาะ
เคยทำมาแล้วรอบหนึ่ง
เคยทำมาแล้ว
ๆนาน
แต่มันก็ยังไม่เข้า
มันยังไม่เข้า เห็นไหมช่างรู้เลยนะว่าเคยทำมาแล้วรอบนึงนะแหกตาช่างเหรอวะฮะ
จริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างอ่ะอย่างเงี้ยครับ
ทำแถวบ้านทำแถวบ้าน
ก็คือของเดิมๆแต่โรงงานมันจะมีมันจะมันจะเหมือนเคลือบเคลือบสารมาด้านหน้ามันจะเรียบเลยอะครับ
อ๋อแสดงว่าจริง
อ่า
ๆ แล้วไม่ใช่ว่าฟองน้ำต่างกัน แต่ว่าฟองน้ำของโรงงานมันเคลือบมา
ใช่ครับ มันจะเคลือบ ใช่ใช่ใช่
พอเราเอาหน้าเคลือบมันออกปั๊บ
อ่าใช่ครับเหมือน
มันก็จะกลายเป็นหน้าอย่างนี้
เหมือนเราปอกปอกกล้วยได้ครับ ไม่มีเปลือกเปลือกมันอยู่ อ่าด้านในก็จะเป็นเนื้อ
อ๋อ โอเคโอเค
ครับ
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อ่ะ ทีนี้เจ้าของรถโอเคไหม
ลองดูครับ
เดี๋ยวผมลอง
ลองดู
ลองดูนะ
ครับ
อ่า โอเค งั้นก็เดี๋ยวให้ทางช่างก็ทำต่อไปแล้วกันนะครับ ไม่ยากครับ เออ เป็นความรู้ครับเพื่อนๆ เนี่ยให้ดูคร่าวๆแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวดูต่อไปเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูละผมเชื่อ เพราะว่าเราได้เห็นว่าในเรื่องของเบาะเนี่ย วันนี้ให้ดูก็คือบางทีรถราคาแพง เราไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงเสมอไปครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักสิ่งที่สามารถที่จะ adapt ได้ โดยเฉพาะอย่างที่บอกวันนี้ GSA คันละล้านกว่าบาทล้านเท่าไหร่วะล้านสามล้านสี่ใช่ไหม
ล้านสองล้านสองล้านสาม
ล้านสองล้านสามอะนะนะครับ กับเบาะแต่งราคาสี่หมื่นเจ้าของบอกว่าไม่เอา เพราะว่า คือมีตังค์จ่ายครับ แต่ว่าใส่ไปแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะใส่ให้รถตัวเองนั้นเอ่อตอบโจทย์ในเรื่องของของทรงต่างๆได้ ฉะนั้นเจ้าของก็เลยเลือกที่จะ ว่าปาดเบาะนะครับ ซึ่งสวยนะครับ ผมว่าสวยมากเลย ให้ดูกันนะครับ นี่กำลังเทียบอยู่นะครับ เรื่องขององศาต่างๆนานาอ่า
รู้ว่าถูกใจผมมาก
ถูกใจไหม
ถูกใจครับถูกใจมาก
ถูกใจ ถูก ถูกใจมาก <laughs> โอเค ตามนั้นละกันนะฮะ
ลงเยอะจริงเราลองสองผมอะแล้วยิ่งลองสอง
ให้ดูครับ เบาะสี่หมื่น เจอปาดแบบนี้เข้าไปน่าอย่างที่บอกครับรถราคาเป็นล้านล้มทีแม่งไม่หล่อครับ คือผมว่าเอาตามสิ่งที่เราสามารถขับขี่ได้ดีกว่านะครับ ปาดโครงกับปาดเบาะปาดในดีกว่ากัน
ตัวเนี้ยคืออันอันนี้อย่างอย่างอย่างตัวของ บี เอ็ม ที่เอาก็คือมันมันลึกพอน้ำเยอะก็คือ ปัญหาในการนั่งก็ผมว่าน่าจะสบายแหละ
อ่าฮะ
เอาตัวนั้นมันบางเกินนะครับ
ใช่
โครงมันสูงบาง
ด้วยโครงของ จี เอส มันทำมาให้โครงลึกสามารถใส่ฟองน้ำได้หนาอยู่แล้ว
ใช่ อย่าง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 คนท้ายนี่ก็โครงต่ำโครงน้ำเยอะก็สบายเหมือนกัน
อ่า
อ่าอย่างบางรุ่นมาโครงโครงปีกมันปีกมันสูงนะครับ
อ่าฮะ นี่บางรุ่นให้ดู
ใช่อย่างอย่างอย่าง
คันนี้อย่างคันนี้ง่ายๆเลยเนี่ย
อะไรเงี้ยปีกปีกมันมันมันดูหนามันเหมือนหนา
ปีกมัน
เหมือนหนาแต่จริงๆแล้วคือโครงมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฟองน้ำมันมีอยู่หน่อยนึงก็คือพอปิดปิ้นดูโครงข้างในมันขึ้นมาสูงอะไรประมาณนี้
อ๋อจริง ๆ แล้วเราก็คิดว่ามันนิ่ม
ใช่ที่ว่ามันนี่มันเหมือนหนานิ่มแต่มันจริงไม่ใช่
แต่จริง ๆแล้วมันถูกหลอกหลอกตาด้วยโครงตรงนี้
ใช่ อ่าใช่
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ อ่ะงั้นตามนั้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราคงจะให้เป็นหน้าที่ของช่างเขาทำต่อไปแล้วกัน ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับ มาโนชพระรามสี่อยู่หลังโลตัสพระรามสี่ไล่ๆดูเดี๋ยวก็เจอ ถ้าเกิดว่าไม่เจอก็ถามคนข้างๆทางครับว่าร้านเบาะอยู่ไหนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม อ่ะนี่แหละครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ วันนี้ตอนเย็นนะครับ รอดูนะครับ ประกอบ อาร์ วัน เอ็ม Style Racing คันแรกของเมืองไทยจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดกับรายการ Johnrider ตอนนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่เย็นนี้ครับ สวัสดีครับ